ตัวนี้เป็น wall charger ยี่ห้อ DUOSIDA กำลังชาร์จอยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ เจ็ดจุดสอง กินกระแสการชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบเก้า แอมป์ ที่ สี่จุดห้า กิโลวัตต์ นี่เป็นตู้ชาร์จ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ของ wall charge อันนี้เป็น สิบหก แอมป์ชาร์จจะเป็น portable ส่วนตัวนี้ติด spare รอไว้ รอ portable ที่ adjust กระแสได้ มีมอนิเตอร์ข้างหน้าอีกชุดหนึ่ง ตัวนี้สายชาร์จเป็น Type ทู แต่ได้สายตัวนี้เป็น Type วันมาแปลงจากหัว Type ทูเป็น Type วัน ชาร์จ นิสสันลีฟ อันนี้เป็นหัวชาร์จแบบธรรมดา Type วันส่วนตัวนี้เป็น fast charge แต่เป็น ดี ซี ต้องไปชาร์จตามจุดหัวจ่าย